นี่อ้วนอ้วนอ้วนแล้วค่ะ
นั่นเลยตัวนึงเดียม
อืม เก็บไปใส่น้ำลายเลย
ตัวน้อยเอ๊ะคุณไหมเลยสิ
ค่ะมาเบิ่งกันด้วยค่ะเขาไปหามาแล้วเขาจะ มาล้างด้วยค่ะนี่ด้วยค่ะผลงานเขาด้วยค่ะนี่ด้วยค่ะอู้แบบหลาย สวัสดีค่ะพ่อกันอีกแล้วด้วยค่ะมื้อนี้กับอีสานบ้านสวนค่ะมื้อนี้เขาพามายำแมงกีซ้อนนะคะมากินข้าวปลาค่ะพี่น้องมายำน้ำกันนะคะมา
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
นั่น ไปยามอยู่ห้วยม่วง เมียแอ่แหล่เลย หน้าซีดหน้าเสียวเลยมุข่อย ขามน้ำแล้วค่ะโอ้ โทรศัพท์แม่สิบ่เปียกบ่ว่า
เห็นบ่
เออ
เสียผ้ามาเปลี่ยน
โบยบ่รู้แล้วเนาะ เขาได้กินแบบเปียกๆบ่หั่นกินข้าว ไปทางใด อันต้องดึงอันนี้ขึ้นก่อนว่ะใส่
มันเข้าไปละ
มันไม่ดี เออเอ้ยดีสตา ย่างบ่ได้เมื่อยบัดนี้เด้อติ
นั่งสวยๆหัวเป็นเย็นเลย ที่พ่อมา
เนาะ
ไปมองไม่
พี่เอาน้ำพี่ อีบินพี่ โอ้ยไปพุ่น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 มันไตงอมๆอยู่พุ่น
ยังยัง มันหนีขึ้นมาหมด
พุ่นพ่อมึงเอาอันนั้นมาเนี่ยหุ่นไหม เอาอันนั้นไหมกระคู่ไหมโอ้ยพี่บินตัวนึง
เป็นตะไลแต่ว่าเบิ้ลเนี่ย
มันห้องอยู่นี่ผมยังยางออกมา
ต้องเหีย
ผมยังเอาเห็นห้องอยู่บ่
เอามาเอาพี่ก็มีด้วย แม่มองนี้เป็นป้าดนี่ เอาพี่มีแต่อัน
มันหนาแห้งเลยเจ้า
อันนี้แม่มองนี่ เห็นเห็นบ่ลอยน้ำอยู่น่ะ
มันกิดินแกนหวานี่เนาะ ดินมันแข็งไหมมันยามมาลงเนาะ
ไม่ใช่ไหนไม่ควรกับเขา
แต่ว่าลุมๆน่ะเนาะ
เฮ็ดเออในบ้านเฮ็ดใกล้ๆน้ำเขาบ่เฮ็ดไกลน้ำ
อืม
เขาหูแล้วเอาบ่
นี่อันนี้ออกว่าได้ตรงนี้เนาะ นี่แม่เนาะนี่แม่ โอ้ ทายแล้วในวัน มันก็ใส่หลายค่ะเธออันนี้ ได้ไป โอเคปะ
เอาเชือกแก้กันร้อน
ตรงนี้ค่ะ นี่เด้อค่ะ แบบหลายเด้อค่ะแบบว่ามันค้าหยานะคะนี่ค่ะได้แบบหลายอันนี้คือรอบแรกเด้อค่ะ เนี่ย เยอะเนาะ ค่ะมาเบิ่งกันเด้อค่ะเฮาไปหามาแล้วเฮาจะ มาล้างเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ ผลงานเฮาเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะอู้แบบหลาย
เดี๋ยวน้ำมาลูกพี่บีมเอาสายยางมาลูก
<laughs> นี่แบบหลายไหม นะ เออ เออมัดแม่พี่บีมมาหลายแท้มัดแม่
โอ้เป็นทหาร
วางไว้
ไอ้ผิวนี่
ไม่ลูกเจ้าเนี่ย
มันหลายนะ
มีตัวเดียว มีตัวเดียวนี่ไง
เออมันตื่นมันย่านไหมลูกอุ้ม
โอ้มีลูกตัวเดียว ลูกอีหลง มันจะมีบอกหัน ตัวเดียวโคโล พี่เพียงกับกินแล้วเจะรับแปดเอาบักเอาบักนั่นหอบ
ว้ายเอาบักนี่ มันเขาเบิ่งมันมันห่วงลูกมันแหละโอ้น้ำห่อน
วิววิวจะไปจับมันลูก
มันบ่เห็นให้เด็กหน่อยบ่
เดี๋ยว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 
โอ้
เลี้ยงไว้กับว่าไงไงจะจับดากมันกับปะ
เอาโคโล
ก็เก็บเสียงออก
คอยก็เก็บอยู
บ้านเก็บ่ เสียงออก เก็บเสียงออกก่อน เก็บเสียงออก
กูปล่อยย่านแต่บ่ได้ปล่อยเนาะ
เอาบอกเปิดเนาะ พวกนี้คือหมาเราบอก บ่เอาไปเรียนโรงเรียนบ่ไปเรียนโรงเรียน เอามันกลับไปหาแม่มันสีล่างทางออกนิดหน่อย
นึงได้ขาบางนึงได้หาง
เดี๋ยวสายยางมาสีล่าง บ่เอาไปเรียนโรงเรียน บอกยากเนี่ย เอามันกลับมาไว้
เออตื่นหมดหามือ
กันหน้าหลายยำได้หลายก็มู
แล้ว
หน้าว่าไปได้หลายปานนี้
ตื่นมันแห่งเฮ็ดเงื้องากหวังสิแม่
เพียงกระไรที่
มี
เป็นตัวเดียว
เห็นตัวหนึ่ง
ถ่ายรูปเบิ่งอัดถ่ายรูปมากัน นี่แหละวิธีไต้แมงกีตอน <laughs> ไต้ไปเอาว่าว่าว่าจะได้รูปวะ
ฮะ
ล่างแล้วแล้ว
ล้างแล้วเด้อค่ะนี่ ชาวใส่กะละมังอยู่เบิ่งนี่ค่ะมีแต่ตัวแบบ แบบไข่ๆเลยเด้อค่ะเบิ่งนี่ค่ะอู้สวยมากค่ะ เอ้ย ผู้ใดบ่เมื่อยก็ลองมายำ น้ำกันเบิ่งเด้อค่ะว่าสิฮู้ว่าเมียอีหลีหรือว่าเมียอีเหลนเบิ่งแน่ค่ะ
ที่ว่าว่าเรียกพยายาม
นี่เด้อค่ะ
ก็เด็กอยู่นี่แล้วนี่บักหลายตีน
โอ้ย เมนูเฮ็ดกินก็คือทอดแล้วก็ บ่ทอดก็คั่วน่ะค่ะมีสองอย่าง
ต่ำ
คนอีสานกินแบบนี้ค่ะ
แก้วแมงกีตอน
หัวใส่ตะไคร้ซอยแล้วก็บัดนี้มันก็ยำ
อืม
ไอ้นั่นลูกเต้าผู้ใดคนไหนบ้าง
กินตะไคร้หอม
อยู่นี่ล่ะ
<laughs> เอามันหอม
คลิปหาแมงจิซอนเฮาก็เรียบร้อยเสร็จแล้วลงไปเลยค่ะซึ่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจอีสานบ้านสวนแล้วก็ ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ที่ออกเลือกเลือกเบิ่งเฮ้ยหอดดีกับปู เอาทุกอย่างซั่น ที่เลย มันทีตัวนี้